สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่คิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังพาท่านผู้ชมมาเดินตลาดกันดีกว่าเนาะอิคคิวซังเนาะ
ฮะ
ที่แน่ๆอิคคิวซังบอกอยากกินอะไรนะ
โรตี
อยากกินโรตีนี่ซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้พี่สมโภชกลับมาขายแล้วนะครับมี มีหลายแบบหลายรสชาติให้เราเลือกกินได้ วันนี้อิคคิวซังอยากจะชิมรสไหนเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ
รสใส่ไข่ครับ
มีใส่ไข่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปชิมกันที่แน่ๆมาเที่ยวช่วงนี้ตลาดก็ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะเนาะ
ครับ
ก็มีอยู่นี่ไปเราไป ชิมรสชาติกัน
พอ
ครับ
ใครใครไม่อยากกินโรตีก็กิน
ซาลาเปา
ซาลาเปาถั่ว
อ๋อมา วันนี้มีมีอ่า ซาลาเปา อ่า โรตีคิวซังจะเอาแบบไหนครับ ตอนนี้มีแต่แบบหนา แบบบางมีไม่มีไหมครับเนี่ย อ่ามีใส่ไข่ใส่ชีส วันนี้ไม่มี อ๋ออ๋อกล้วยไม่มี เอาใส่ไข่ครับ เอาใส่ไข่นะคิวซัง ซึ่งราคาน่ารักมากท่านผู้ชมดูนี่สิ แค่นี้เองนะฮะ
พ่อเมียไข่
เอาใส่ไข่เนาะ
ครับ
โรตีไข่ เอาโรตีไข่กี่ กี่ชุดดี
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ โรตีไข่สอง
อะไรอีก
อืมแล้วก็อะไรหรือว่าเอาสาเอาหรือว่าเอาสามเลย
เนี่ยแคนาดา มาสามแล้ว
เอาสามเลยดีกว่าเนาะอ่ะ
แคนาดาเหรอฮะ
ได้ เดี๋ยวเราสั่งไว้ เดี๋ยวเรากลับมาเอา เอาไหม เนาะ นี่เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินรอบๆตลาดเดี๋ยวกลับมาหาคุณสมโภชกัน
พ่อเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ไปนี้
อ่า เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันเนาะ
ฮะ
ได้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  อ่า เริ่มแล้วท่านผู้ชม เริ่มตีแป้งแล้วนะนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ นั่นรถกับข้าวกำลังถอยมาแล้วอยู่จ้ะ นี่ลงแป้งลงแป้ง
อืม
น่าจะได้ถือไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยแล้วหลายคิวซัง เนาะ
ฮะ
ถ่ายคลิปไปด้วย
เดี๋ยวไปทำที่ไหนถ่ายที่ไหนครับ
นี่ นี่ฮะเดินรอบตลาดนี่ครับวันนี้
อัปเดต
อัปเดตอัปเดตนี่รถรถก็อะไร อันนี้เป็นอ่ารถเซเว่นฮะมีทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างพร้อมครับมีขายทุกอย่างอยากได้กับคงกับข้าวแบบไหนนี่ต้องคันนี้เลยนะฮะนี่
แต่รถเก่ามากแล้ว
ไปแล้ว โอ้รถเก่ามากตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดไอ้คิวซังรถคันเนี้ย อายุอานามก็เกือบสามสิบปีได้ฮะ <laughs> สามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีได้ หรือว่ามาเที่ยวที่นี่ช่วงนี้ก็มีร้านอาหารเปิดให้บริการทุกวันเนาะคิวซังเนาะ
รถป้ากูก็เหมือนกัน
ฮะ
รถป้ากูก็เหมือนกัน
ใช่ รถปากูก็มีขายเหมือนกันเลยนะ
วันนี้ป้ากูไม่มาใช่จะ
วันนี้หยุดน่าจะหยุดครับ นี่ใส่ไข่เสร็จแล้วนึงหน้าตาจะเป็นประมาณนี้โรตีของเราเดี๋ยวก็ม้วนใส่ถาดเดี๋ยวให้คิวซัง กินเดินรอบนี่เลยรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
นี่ฮะ
วันนี้เอาแบบไหนว่าเจ้าจึงไปยิ้วอ่ะ
โรตีเป็นไง หอมหอมหอมไหมยัง มาเที่ยวดอยอ่างขางช่วงนี้ก็ยังได้กินอยู่เนาะ ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวอย่างเดียวนะครับ นี่ฮะ ใครเคยชิมร้านนี้เนี่ย ต้องรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะอิคคิวซังเนาะ ที่แน่ๆคือ
ครับ
อยากจะบอกว่ามาทีไรไม่เคยผิดหวังนะครับ รสชาติ โรตี
แต่ว่าหน้าหนาวนี่หมาตาคือ
ของเราที่นี่ <laughs>
มัน ได้ขายเหมือนนะเนาะแต่ว่ามันต้องช่วยงานนะถ้า
เออ
ปีใหม่แท้ๆก็อาจจะได้อยู่เดียวครับ แต่ถ้าช่วงนี้ก็ขายไปเรื่อยๆเนาะจนถึงเข้าหน้าหนาว
อ๋อ อา ท่านผู้ชม พอช่วงหน้าหนาวจริงๆก็ไม่ทันครับ <laughs>
โอ้ขับรถ
อืม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนกันเนาะ
เดี๋ยวต้องบอกให้ตำรวจอะ มันต้องอันนี้ครูห้องอะนะอันนี้ ขับรถมันเสียงดังแล้วจะบางคนคนเฒ่าคนแก่อะ
เออ ใช่ครับ
ตกใจเนาะ
แม่น
ที่บางคนเขาขับขึ้นไปบางคนมีคนไข้มีอย่างมันเสียงดังเกิน
ๆ นี่ท่านผู้ชม ได้อีกหนึ่งชุดแล้ว นี่คือโรตีของเรา อ่ะ เดี๋ยวเรา วนกลับมา เอาโรตีเราดีกว่าเนาะ อิคคิวซังเนาะ
ครับ
นมน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ย
ครับเดี๋ยวหาให้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินรอบตลาดกันครับ
ไหนครับ
อ่า มาช่วงนี้ท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยมี ร้านเปิดเยอะเนาะ
ครับ
เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวก็
<coughs>
มาเที่ยวอยู่แต่น้อย ร้านอาหารเปิด เปิดกับทุกร้าน ไม่แน่ใจว่าร้านถิงถิงเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปเดินกัน เนาะ ว่าเปิดไหม
ครับ
แต่ที่แน่ๆ ร้านโรตีเปิดขาย
ร้านคาเฟ่ก็เปิด
ทุกเกือบทุกวันนะ คาเฟ่ก็เปิดใช่ นี่อ่างขางคาเฟ่อยู่ด้านหน้านี่นะ
เอาปิดแล้ว
ไม่ปิดมั้ง ปิดประตูเฉยๆมั้งอิคคิวซัง
ปิดแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อปิดผ้าหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
วันนี้ลูกค้าน่าจะน้อยก็เลยปิดช่วงเย็นกัน นี่ส่วนร้านนี้ก็จะขายพวก ของใช้ ในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ นี่ วันนี้ร้านปิดเร็วเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
วันนี้คาเฟ่ปิดแล้วนะไม่เปิดนะวันนี้ เปิดอยู่อิคคิวซัง แค่ปิดประตูเฉยๆเปิดอยู่
ฮะ
นี่บรรยากาศร้านคาเฟ่ใครมาเที่ยวดอยอ่างขางแนะนำว่า ต้องมาเที่ยวที่นี่เนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
รับรองว่าได้ชิม กาแฟอร่อยๆที่อยู่ด้านในนี้นะครับนี่ร้านนี้ก็จะประกาศขายอาหารปกติทั่วไปนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านชำนะฮะ เราไม่ได้มาเดินตลาดที่นี่ก็ พอสมควรเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ดูร้านถิงถิงร้านถิงถิงก็เปิดให้บริการ ทุกวันนะครับใครอยากมาทานอาหารที่นี่ก็ มาใช้บริการได้นะ
เราเคยมาทานแล้ว
เราเคยมาทานแล้วรสชาติเป็นยังไงฮะ
อร่อยฮะ
อร่อยใช่ไหม
ครับมี
ร้านนี้
ถ้าแนะนำก็ตีให้แนะนำเห็ดทอดฮะ
แนะนำเห็ดทอด เมนูเดียวเหรอเมนูเดียวเหรอเมนูอื่นไม่อร่อยเหรอ
อร่อยมากฮะ
อร่อยทุกอย่างใช่ไหม
ฮะ
<laughs> แต่ช่วงนี้ลูกค้าเงียบมากเนาะ <laughs> ไม่มีเลย เดี๋ยวรอแล้วหน้าหนาวเนาะเปิดทุกวันใช่ไหมครับ เปิดทุกวันนะท่านผู้ชม ใครมาเที่ยวช่วงนี้เดินมาข้างหลังได้ครับ มีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะเลย ที่แน่ๆผัดหมี่อร่อยมาก
ครับ
<laughs> ครับ
นี่ครับนี่คือบ้านพัก
อ๋อใช่ใช่ใครอยากจะมาเที่ยวอ่างขางทักเรามาได้นะ เรามีอ่าคอนแทคกับหลายๆที่เนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับที่พักนะบนดอยของเราก็เริ่มมีที่พักกลับคืนมาแล้วนะใครอยากจะมาเที่ยวก็ทักเรามาได้ ส่วนของฝากนี่ฮะมาแล้วห้ามพลาด ต้องมาร้านนี้เพราะว่าเยอะมากของครับ
พ่อครับ นี่ครับอันนี้คือโคตรอร่อยแล้ว
อันไหนครับโคตรอร่อย
เนี่ยครับ
อ๋อ มันคือบ๊วยแห้งครับ
บวยแห้ง
วันนี้มาเดินตลาดครับอ่ะ <laughs> มีมันหนึบด้วยนะท่านผู้ชม นี่มีมันหนึบขายด้วย แล้วอันนี้คืออะไรครับ
เอ่ออันนั้นก็ วอลนัท
วอลนัท อ๋อ อัดแท่ง นี่
เงียบเหงาจังเลย
เงียบเหงาจังเลย เดี๋ยวชวนเขามาเที่ยวช่วงหน้าฝนกันครับเนี่ย <laughs> มานอนที่นี่ได้นะท่านผู้ชมที่นี่นอนได้ นี่ อันนี้ อันนี้เม็ด นี่นี่ท่านผู้ชม อันนี้เม็ดโสมตังกุยนะครับนี่แบบนี้เลย
แม่น
นี่ใครเคยกินต้นมัน เม็ดของมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้เก็บไว้เพาะขายหรือว่าเก็บไว้ปลูกครับ
เอ่อ ไว้ขายเลย
ไว้ขายเลยนะท่านผู้ชม ใครอยากได้
ลิตรละ
ลิตรละ
ลิตรละสองร้อย
ลิตรละสองร้อยบาทนะครับ ต้องลองเนาะ ต้องลองเนาะ
ครับ
นี่ฮะ ของขายเยอะมากท่านผู้ชม ของฝากของที่ระลึกชา นี่ชาเยอะแยะเลย มีชาหลายรูปแบบให้เราเลือก แล้วก็มีชุดชาด้วยนะ ปกติเรามาเราไม่เคยพาเข้ามาเดินข้างในมา วันนี้เราพาเดิน นี่ชุดชุดชาท่านผู้ชม นี่หลากหลายมาก ใครที่ชอบชงชาทานนะ แนะนำเลย นี่
พ่อครับ
หลากหลายราคา มีเอ่อมอคค่าด้วย มอคค่าพอตด้วย
นี่ครับ ตรงนี้อันนี้
อ่า ถ้วยกากาละสำหรับชงชาให้คิวซัง นี่แก้ว หลากหลาย
ก็แก้วสวยแล้ว
สามารถเดินมาชมได้ใช่
เนี่ย อันนี้สวนสวนที่หน้าหนาวแล้ว
<laughs> อ๋อ มันคืออะไรผ้าพันคอมีมือใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือหมวก
<laughs> นี่คือหมวก ก็น่าจะเยอะครับ ดูละ น่าจะเยอะอยู่ครับเนี่ย เพราะว่าเราเริ่มที่จะมีที่พักกันบ้างแล้ว
ว่าอันนี้คืออะไรครับ
ผักหลายจ้ะปีนี้ ที่เอาแขกมาให้ ที่บ้าน
นี่ท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้คือบ๊วยบ๊วยเค็ม
เค็ม เค็มจริงๆ
แต่แต่ไม่เค็มมากนะลองชิม เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้กินเค็ม
ใช่ครับ
อ่าลองชิม
ลองไหม อันนี้คือบ๊วยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยกินบ๊วยเค็มไหม ต้อง ต้องอมก่อน
อืม
แม่
ใช่ ต้องอมก่อน ถ้าตอนเด็กๆต้อง
อมก่อน
ต้องเคยกินบ๊วยแบบนี้ท่านผู้ชมต้องอมก่อน
เออเออเออ
อมให้มันยุ่ยเนาะ
แม่น
กลายเป็นยุ่ยๆแบบนี้ท่านผู้ชม
เค็มเค็มไหม
อืม ไม่เค็ม อืม
ไม่เค็ม
คิดถึงรสชาติสมัยเด็กเลย
<laughs>
นี่แหละตอนเด็กไม่มีขนมกินนะท่านผู้ชม มีแต่บ๊วยเค็มนี่แหละ ใส่ปากปุ๊บ มีของกินเลย
กินเลย
อืม
เปรี้ยวอะ
มันก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆ
เปรี้ยวเลยใช่ไหม
เปรี้ยวละ เริ่มจากเค็ม
อืมเค็มจีแล้ว
<laughs>
ของปีนี้
โอ้
ยังไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เจอกันจ้ะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ เป็นไงขอบคุณมากมาก
<chuckles> ขอบคุณครับแบบ
พอลูกค้ามาแบบรวมๆกันเนาะเขาก็เออมาขายเนาะ
<laughs> นี่ท่านผู้ชม
ได้เจอกัน
ขอบคุณมากๆเลยครับเนี่ย อืม ชิมแล้วก็
ชอบไหมคิว
<laughs> เค็มมากเลยครับ มันหมักเกลือครับ
แต่อันนี้ไม่เค็มนะชอบไหม
ลองไหม ลองไหม
ลองไหมคิวไม่ลอง
เอาลอง
เค็ม
ลองครับ
เอาลองลอง ลอง
จับเลย สองเม็ด
สองเม็ด สามเม็ดก็ได้
อ่า พอคนละเม็ดท่านผู้ชม
ลอง <laughs>
อันนี้เป็นไง ตอบก่อนสิ
หวานนะ
หวาน อ่า โอเค นี่ท่านผู้ชมที่อร่อยอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้ามาเที่ยวอ่างขางนะก็คือนี่
สตรอเบอรี่
ใช่ สตรอเบอรี่อบแห้งจะอร่อยมาก นี่ฮะ ใครอยากได้ของฝากจากบนดอย แนะนำว่าเดินมาข้างหลังหน่อย จะได้ของสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ สตรอเบอรี่ก็มีนะ แต่ว่าเป็นแบบอบแห้งแล้ว เออเนาะ สตรอเบอรี่อบแห้งแล้วมันเบามากเลยฮะ
ชอบไหมคิว
ชอบไหม
ชอบไหม
ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว <chuckles> นี่นี่ อันนี้ก็อร่อยอีกจัง
ลองครับ
ชิมอร่อย
<laughs> โห
เด็กชอบ
เด็กชอบ นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้อร่อยของ ของจริง อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ใส่ถุงไหมลูก
ไม่ใส่แล้วครับ เดี๋ยวถือไปอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้คืออะไร
อะไรครับ
อันนี้คือลูกพรุน มันจะ มันจะออกหวานๆ
ลองลอง
โอ้ยแม่ปิดรู
หมด
มัน
หมดจะเข้า
นี่ ขออนุญาตนะครับ
ลองเลย
นี่ท่านผู้ชม
คิวลองไหมลูกลอง
หวานแล้ว
เอาลองกินดู
หวาน อ่ะ
ถ้าไม่กินไม่รู้ อันนี้ขายอยู่โลเท่าไหร่ครับ
โลละสองร้อย
โลละสองร้อย ไม่แพงท่านผู้ชม นี่รสชาติ
เป็นไง หวานหวานลูกมันไม่มีรสเปรี้ยว
อืม ไม่หวานมาก
เข้าไปทำเต้าทึงอ่ะ ที่เขาใช้เต้าทึง
อ๋อ
เอ่อแล้วก็ ข้าวเหนียวของที่เขาทำจีนยูนานอ่ะที่เขา
ที่ทำเป็นถ้วย
เออ
แล้วก็มาควบลง
อย่างนั้นนะเขา จะใส่เชอรี่ใส่ ขนมไข่ใส่
อืม เคย เคยกิน
เคยเออใช่ไหมทางงานแต่งเขาจะใส่
งานแต่ง ใช่ครับถ้างานแต่งจะเป็นข้าว แล้วก็จะมีพวกผลไม้พวกเนี้ย
อ่า
อยู่กันด้านในข้าว
แล้วก็ถั่ว ถั่วซาลาเปาอยู่จะอยู่เป็นไส้ของ
อ๋อ ของซาลาเปานั้นใช่ไหมครับ
ไส้ถั่วซาลาเปา
อร่อยมาก เคยกินครับ ไม่หวานมาก รสชาติสุดยอดเลย
แล้วก็แปะก๊วย
นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม ใครมาเที่ยวที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังร้านนี้ของฝากของ ของที่ระลึกเยอะมากนะท่านผู้ชม อ้าว ไปไหนละ <laughs> ได้ของละ ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณครับดีๆ
หอมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ เนี่ย เรามาพาชมบรรยากาศใหม่กันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ไปร้านนี้ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะ ต้องรออีกสักช่วงนะครับ ถึงจะปรับปรุงเสร็จก็ตอนนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงนะร้านนี้ไม่เปิดแต่ว่าร้านอาหารเปิดอยู่นะครับ
พ่อ พ่อทำไมเขา ปรับปรุงอ่ะ
ทำไมครับลูก นี่ อือหือ
นี่ร้านอาหาร
ใช่ นี่ร้านอาหารก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่เปิดขายทุกวันนะฮะ อยู่ด้านหน้าทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
พ่อ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูโรตีแล้วว่าโรตีมันจะอันนั้นเสร็จหรือยัง
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู โรตีกันดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ ดูบ้าง
ฮะ ได้เรียบร้อยละใส่ถุงเรียบร้อยฮะเอาแล้วใส่ตะกร้าหน้ารถก่อน เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่า รสชาติของ
เจ็ดสิบห้าครับผม
ครับผมรสชาติของ อ่าเอาไปใส่รถแล้วก็เอาของลูกออกมาอันนึง ได้แล้วท่านผู้ชม มา ร้อนๆแบบนี้เลย
เนี่ย
เดี๋ยวเอามาเลยอยากได้ไหนมาหน้าร้านนี่เลยครับกินกันหน้าร้านนี่แหละ
ที่มันฉ่ำ เนี่ย
มาแกะเลย
แต่มันร้อนอยู่นะ
อ๋อร้อนอยู่ใช่ไหม มันต้องร้อนครับมันถึงจะอร่อยสำหรับ
ร้อนจริง
อ่ะมาพ่อแกะให้ อ่ะถือกล้องหน่อย ร้อนจริงจังเคียวซังบอก นี่ท่านผู้ชมโรตีของเรา แกะแบบนี้เลยนี่แกะเหมือนแกะไอติม
เรา เราอย่าไปแกะที่หมดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมันจะ เป็นแผ่นออกมา
ใช่นี่ นี่นุ่มๆเยิ้มๆ อือหือเดี๋ยวเป่าให้ นี่ ขอเอาวาง ตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่อ่ะเดี๋ยวยกให้คิวซังชิมให้ท่านผู้ชมดูนะว่ารสชาติ ของ โรตีจะเป็นยังไงเนาะ
นะ
รสชาติจะอร่อยขนาดไหนชิมครับ ทีละนิดก็ได้นะมันร้อนนะ ยะ อื้อหือเต็มปากเต็มคำ
อืม ไข่อร่อยมากเลยครับ
<laughs> โรตีอร่อย ไข่ก็อร่อยใช่ไหม
นะครับ
โอ้ นะ อืม อื้อหือ นัวมากท่านผู้ชม อร่อย <laughs> รสชาติที่คิดถึงใช่ไหม
ครับ
อื้อหืออร่อยถูกใจ อีคิวละทีนี้ วันนี้ไม่กินข้าวแล้วเนาะกินอันนี้เดียวพอแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศเนาะ สำหรับการมาพาเดินตลาด บนดอยอ่างขางของเรานะครับซึ่งตอนนี้ร้านโรตีเราก็ขายเกือบทุกวันนะครับไม่ได้ขายทุกวันเนาะเกือบทุกวันดังนั้นใครมาเที่ยวดอยอ่างขาง ใช่ครับ ถ้าไม่มีงานหรือว่าธุระก็จะเปิดขายทุกวันนะฮะ ใครที่มาเที่ยวดอยอ่างขางช่วงนี้ก็อย่าลืมแวะมาชิมนะฮะ อยู่บนด้านหน้านี่ครับ ลงรถมาจอดรถตรงนี้ปุ๊บก็เดินมาเลยครับ ร้านอยู่ซ้ายมือด้านหน้าเราเลยนะครับ
ใกล้ๆนะครับ
ใกล้ๆเลยเดินมาเจอเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็เราติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะคิวซังเนาะอย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
จริงๆ ไม่ใช่ซาลาเปายังมีอยู่ไหมครับ นี่ไม่ได้มีแต่อ่าหมั่นโถโรตีมีซาลาเปาด้วยนะท่านผู้ชมนี่ฮะ
ซาลาเปาสี่ไส้ครับครีม
อืม
ครีมถั่วไก่มะพร้าวแล้วก็มีหมั่นโถ
นี่ท่านผู้ชม
ใบเตยแครอทฟักทองมันม่วงงาธันบาดาแล้วก็ธัญพืช
โอ้โห
ครับ
มีหลายรสชาตินะท่านผู้ชม
ครับ
สุดยอดครับ นี่คือร้านขายโรตีบนดอยอ่างขางของเรา นอกจากขายโรตีแล้วยังมีซาลาเปาหลายรสชาติหลากหน้าให้เราได้กินกันด้วยนะท่านผู้ชม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมอะไรนะครับสิครับ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สุงค่ะ